ทุกคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
งั้น เริ่มเลยครับ
คนนี้สวยมาเลย
สวยจัง
สวยมากคนนี้สวยมาก หน้าหวาน
นี่สวย
แต่พื้นมันก็โคลงเหมือนกันนะ
ใช่ แต่ก็โอเค
เดินแบบสะบัดสะบิ้งนู่นนี่นั่นมาเขาตัวเล็กแต่เขาทำให้เขาแบบมีเสน่ห์ได้อะ
มั่นใจดีมาก
สวัสดีค่ะ เห็นต้นคลิปกันไปแล้วใช่ไหมคะ น่าจะเดาออกว่าคลิปนี้นะคะมันจะมาแต่งหน้าตามใครนะคะ ก็ลุคนี้นะคะจะมา inspire by น้องติช่า The Face Thailand Season 2 นี่เองนะคะ และอย่างที่เห็นนะคะว่าผิวน้องดูแบบมันดูเป๊ะดูแบบปังอ่ะ คือดูเป็นผิวธรรมชาตินะคะ แล้วก็ดูแบบไม่หนาโบนะคะ ซึ่งในลุควันนี้นะคะเมย์ก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Maybelline Super BB นั่นเองนะคะ ก็หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะคะว่าตัวนี้เมย์ใช้มานานมากแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเมย์พูดถึงบ่อยมากตั้งแต่ตอนที่แบบเริ่มใช้แรกๆช่วงต้นปีนะคะ ไม่ว่าจะเอามารีวิวให้ดูแบบภาพนิ่งนะคะ หรือว่าเป็นการที่พูดถึงในคลิปของJuly Favorite นะคะ ก็เป็นการที่แบบวอลแวร์มาก พูดแบบชอบมาก อยากจะให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะคะ และช่วงตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีเข้าไทยนะคะ คือต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเมย์หลงรักด้วย packaging ของมันนะคะ คือเพราะว่าเนี่ยมันเป็นสีแบบ rose gold แบบนี้นะคะ เป็นสีที่แบบสาวๆเห็นแล้วจะต้องแบบชอบอะคือโดยส่วนตัวแล้วเมย์ชอบแบบพวกสีทอง สีแบบ metallic แบบนี้นะคะ แล้วตอนนั้นคือได้มีโอกาสทำงานที่ญี่ปุ่นใช่ไหม ก็จะชอบแบบไปเดินดูตามแบบร้านเครื่องสำอาง ร้านแบบ drugstore อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ไปเห็นตัวนี้เข้านะคะ คือแบบเฮ้ยหลอดสีสวย ก็เลยไปลองนะคะ และคือสิ่งที่ประทับใจตอนแรกเลยคือกลิ่นมันแบบมันกลิ่นแบบ fresh แบบหอมมาก คือรู้สึกสดชื่นค่ะ แล้วก็เลยลองเนื้อที่ร้านนะคะ ลองแล้วก็แบบเฮ้ย เนื้อมันดีอ่ะ มันเกลี่ยง่าย แล้วแบบสีมันมีแบบสีที่โทนเป็นโทนสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากับสีผิวของเราได้แน่ๆนะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาลองนะคะ ซื้อมาทั้งที่แบบว่าอ่านไม่ออกอ่ะ คือมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะเนี่ย อันนี้เป็นแพคเกจจิ้งของญี่ปุ่น คือเหมือนของไทยเลย เพียงแต่แตกต่างกันตรงที่ ภาษาข้างหลังนะเป็นภาษาญี่ปุ่น ถามว่าอ่านออกไหมคืออ่านไม่ออก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำเคลมเขาบอกว่าอะไรนะ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเราลองใช้ครั้งแรกประทับใจอยากจะซื้อมาลองใช้ แล้วบอกเลยว่าราคาก็ไม่ได้เท่าของไทยนะ คือแพงกว่าให้ดูแพคเกจจิ้งกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นของญี่ปุ่น อันนี้เป็นของไทยนะคะ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยตอนนั้นถ้าที่เมย์ซื้อมามันราคาประมาณแบบถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยก็400 กว่าบาทอะคือถือว่าแบบราคาสูงนะสำหรับแบบในแบรนด์แบบ drugstore แบบนี้นะคะ แต่พอเข้าไทยแล้วราคาแค่แบบ 199 บาท นี่คือยังไม่ถึงตอนที่แบบราคาลดราคานะ คือเฮ้ยซื้อที่ไทยคือแบบรู้สึกดีมากที่เอาเข้ามาขายสักที คือวอลแวร์อยู่นานมากว่าพี่ทำไมแบบเมื่อไหร่พี่เขาจะเอาเข้ามาขายอะไรอย่างเงี้ย มันแบบเฮ้ยเราชอบมากๆตัวนี้คืออยากให้แบบทุกคนได้ลองกันนะ เพราะว่าเวลาที่เมย์เอามารีวิวอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยรีวิวไปแล้วคนหาซื้อก็หาซื้อยากอะจะต้อง pre-order หรออะไรเงี้ย แล้วพอเอาเข้ามานะคือแบบโอ้สวนแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ รีวิวไปก็บ่อย พูดถึงไปก็บ่อย แต่คือไม่เคยเอามาทาที่หน้าให้ดูกันชัดๆนะคะ ในคลิปนี้ก็เลยถือโอกาสเอามาแต่งลุคติช่าให้ดูด้วยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย superbb นะคะ จะมีคุณสมบัติที่แบบเป็น BB ขั้นเทพได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ คือ The Face เมื่อวีคที่แล้วใช่ไหมที่แบบติช่าแต่งเป็นอะไรอะ Beyonce ใช่ป่ะ เฮ้ย คือน้องแซ่บมากนะคะ มีการช็อตที่แบบทำแบบอย่างเงี้ย เราแบบพอได้ไหมไหนขอลองทำตามหน่อย
ซุปเปอร์สตาร์ Queen Bee Queen Bee
เฮ้ยพอไหมคือนี่ติช่านะอันนี้ Melissa อาจจะเทียบกันไม่ได้นะคะ เอาละค่ะเราไปดูกันดีกว่าว่าที่เมย์จะแต่งให้ดูเป็นยังไงนะคะกลับมาหน้าสดกันอีกแล้วนะคะ ก็สังเกตยังคงเป็นแบบสภาพเยินอยู่นะคะ ช่วงหน้าสดนะ ก็จะมีพวกแบบรูขุมขนกว้างช่วงหน้าแก้ม แล้วก็พวกรอยแดงของสิวกับรอยดำ แล้วก็รอยกระนะคะที่บริเวณโหนกแก้มเนาะ ก็ superbb ตัวนี้เนี่ยมันสามารถปกปิดพวกสภาพความพังพินาศของเมย์อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูสีก่อน อันนี้เป็นเบอร์1นะคะ เขาก็จะมี2เบอร์เนาะ เบอร์1กับเบอร์2นี่นะคะ คือสังเกตดูว่าเบอร์1อ่ะมันจะขาวกว่าเบอร์2นิดนึง เบอร์2เขาจะอมเหลืองกว่านะคะ เมย์ก็ใช้เบอร์2เนาะ ตั้งแต่ตอนที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นแหละ เพราะว่าเบอร์1นะคะ มันค่อนข้างขาวกว่านิดนึงเนี่ย เดี๋ยวทาให้ดูเนี่ย เบอร์1นะ ส่วนอันนี้เบอร์2นี่นะคะเบอร์นี้ผิว2สีจะใช้ได้นะ ส่วนเบอร์นี้จะค่อนเป็นคนที่ผิวขาวไปเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็เนื้อเนี่ยมันแบบ คือมันเกลี่ยง่ายมากอะมันลื่น ก็แตะลงไปเลยนะคะ คือตรงนี้มันไม่ได้แห้งเร็วนะ มันก็จะสามารถแตะหลายจุดแล้วก็เกลี่ยๆไปได้นะคะ แต่ว่าก็เริ่มจากกลึงกลางหน้าก่อนนะ คือ superbb ตัวนี้ไม่บอกเลยว่ามันเป็นแบบ BB ขั้นเทพอะคือทางแบรนด์ก็บอกว่าเป็น BB ขั้นเทพ แต่ส่วนตัวไม่ใช้แล้ว คือมัน เฮ้ย มันเทพจริงๆอะเรียกได้ว่ามันเป็น BB ที่สุดของ Maybelline แล้วอะคือลองตัวอื่นมาตัวเนี้ยมันคือ peak สุดอะมันปกปิดได้ดีที่สุด แล้วก็ไม่ได้ดูหนาโบ๊ะอะมันยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้รักมากคือเมย์เป็นคนผิวแพ้ง่าย คือถ้าเกิดใช้อะไรที่ มันแบบกระตุ้นนิดนึงอะพวกสิว อุดตันอะไรเงี้ยจะขึ้นเลยนะ แต่ตัวเนี้ยใช้มาหลายหลอดแล้วอะขึ้นหลอดที่3แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่แพ้ ไม่มีสิว ไม่มีสิวอุดตันเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คือระหว่างวันเนี่ยเราไม่ต้องกลัวผิวเสียนะ เพราะว่ามันปกป้องจาก UVA แล้วก็ UVB ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามี SPF 50 PA ถึง 4 บวกด้วยกัน คือ PA บวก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 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่ากลัวว่าแบบเฮ้ยพี่บีจะแบบไม่ได้ปกปิด ไม่ได้มีสารป้องกันแดด คือตัวเนี้ยมันมีครบมากๆ นี่นะคะเนี่ยพอทาไปทามาคือรู้ตัวอีกทีคือหน้าเนียนแล้ว พวกรูขุมขนตามหน้าแก้มเนี่ยนะคะอำพรางไปได้เยอะเลย ไม่เหมือนบางตัวนะที่แบบยิ่งทาจะยิ่งเน้นรูขุมขนใช่ไหม แล้วก็พวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยสามารถแบบกดเฉพาะจุดเพื่อให้มันปกปิดมากยิ่งขึ้นได้ แล้วก็พวกแพนด้าที่เหลือตรงใต้ตานะคะ ปกติอะเมย์จะทารองพื้นแล้วก็เว้นไว้ใช่ไหม แล้วค่อยใช้คอนซีลเลอร์อีกทีนึง แต่ว่าตัวเนี้ย มันสามารถปกปิดได้ คือเอาอยู่อะ เนี่ยดูดิสองข้าง เดี๋ยวลองดูเทียบ before and after นะคะ <laughs> คือ มันแบบโอ๊ยคือดีอะคือรักอะคือชอบมาก นี่นะคะ คือจะบอกเลยว่า Super BB ตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่ที่สุดของ Maybelline เนี่ยคือมันคือที่สุดของเมย์ด้วยนะ คือรับรองว่าในสิ้นปีนี้นะคะ รวบรวมของที่ชอบทั้งหมดของ ปีนี้นะคะ จะต้องมีตัวนี้แน่นอน ไอ้ลุคนี้นะคะ ขออยากแบบหน้าพุ่งเบาๆนิดนึงนะคะ ก็ใช้เป็น Super BB เนี่ยนะคะ เบอร์1นะคะ ในการลงตรงกลางหน้านะคะ เพื่อให้มันดูแบบดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาลงพวกแป้งทับนะ เพื่อให้พวกเนื้อครีมของเราเนี่ยไม่ไหลเยิ้มระหว่างวันนะคะ มาถึงงานคิ้วกันบ้างนะคะ เมย์ก็ใช้เป็น palette อันนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีเนื้อครีมสีน้ำตาลมาให้ด้วยนะคะ จะได้คิ้วที่มีความเป๊ะมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็วาดโค้งคิ้วไปก่อนเลย เสร็จแล้วก็ลงแบบฝุ่นทับเนื้อครีมไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้มาสคาร่าคิ้วนะคะ ในการย้อมสีคิ้วให้มันดูอ่อนลงนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูไม่แข็งมากเมย์ก็จะผสมสีโทนแบบน้ำตาลทองๆนะคะ ในการทาเปลือกตาค่ะ จากนั้นนะคะใช้สีน้ำตาลเข้มที่แมตต์นะคะ ในการทาที่หางตา ให้ชิดโคนขนตานะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลย จากนั้นนะคะใช้สีน้ำตาลอันเดิมนะคะกับแปรงหัวพุ่มแบบนี้ในการคัดเบ้าให้ตาดูมีมิติคมชัดขึ้นค่ะทาอายแชโดว์เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะก็ลุคติช่าเขาจะเป็นคล้ายๆ cat eye ที่มี wing หางนิดนึงนะคะเขียนขอบตาบนเสร็จแล้วนะคะก็จะมาเติมขอบตาล่างนิดนึงนะคะเสร็จแล้วเราก็มาปัดมาสคาร่ากันนะคะทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเลย เสร็จแล้วนะคะขอติดขนตานิดนึงนะคะเมย์จะเลือกเป็นแบบที่หางเนี่ยยาวกว่าหัวนิดนึงนะคะเพื่อให้ตาเนี่ยดูเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะตาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา shading กรอบหน้านิดนึงนะคะแล้วก็สันจมูกด้วยนะคะเพื่อให้หน้าเนี่ยดูพุ่งแล้วก็ดูแบบเป๊ะมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะก็ใช้เป็นสีน้ำตาลแบบฝุ่นตรงนี้นะคะใช้ตัวเดียวกันกับที่เขียนคิ้วเลยค่ะเป็นนางแบบนะคะหน้าจะต้องแบบมีมิตินะคะต้องสวยแบบทุกมุมนะคะเหมือนที่ mentor บีได้กล่าวเอาไว้ว่าเราจะต้องหามุมเราให้เจอนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาปัดแก้มต่อนะคะในลุคนี้นะคะติช่าจะเป็นสีแบบส้มๆประกายทองๆนิดนึงนะคะแล้วก็ปัดเลยโหนกแก้มเดี๋ยวเราจะมาฟาดไฮไลท์ต่อให้หน้าดูแบบดูฉ่ำเหมือนติช่าเลยนะคะแล้วนะคะก็เน้นไฮไลท์ช่วงโหนกแก้มนิดนึง หน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาทาปากกันลุคนี้ติช่าทาปากเป็นสีแดงแบบ matte นะคะเราก็ทาไปเลย ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคที่แต่งตามติช่า The Face Thailand Season 2 นะคะต้องบอกเลยว่าเมย์เนี่ยเป็นแบบ FC น้องติช่ามากคือดูนางทุกวีคเพราะว่าแบบเฮ้ยนางน่ารักดูมีความแบบตลกแล้วก็แบบความฮานะคะของนางนะคะก็ลุคนี้นะคะได้แต่งตามน้องนะคะอาจจะแบบไม่เหมือนนะเพราะว่านะคนละเบ้าหน้ากันนะคะน้องติช่าก็สวยแบบน้องติช่านะคะอันนี้ Melissa ก็สวยแบบ Melissa นะคะก็เป็นแบบ inspire แล้วกันนะคะลุคที่แบบว่าอะตาผิวปากอะไรแบบนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็รวมถึง BB ตัวนี้นะคะตัวที่เมย์ชอบมากปลาบปลื้มมากๆตอนนี้นะคะบอกเลยว่าใช้แบบหลอดที่3แล้วนะคะคือนะชอบจริงๆก็เอามาพูดให้ฟังกันนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลองนะคะก็ไปลองกันนะคะราคา299 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบลุคนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ด้วย Hyper Matte Liquid Liner ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบจิ้มจุ่มเนาะแล้วก็จะให้เป็นเนื้อ matte ซึ่งตัวนี้เขาเป็นสูตรฟิล์มที่มีความดำด้านมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ติดทนนานทั้งวันด้วยไม่แพ้